สบายดีเด้อพี่น้อง สวัสดีและสวีดัดกันทุกคนเด้อพี่น้องเด้อ อืมพี่น้องหนาคนรวยนี่คือมีแต่ขี้ฝ่าแท้เนาะหนาคนรวยเนี่ย คนรวยโนนว่าซั่น <laughs> สภาพคนรวยโนนว่าซั่นพี่น้อง อืม ก็เฮ็ดแนวใดได้เนาะ อืมเขาก็รวยเวียกรวยงานเนาะ เขาบ่มีวาสนารวยเงินรวยทองคือคนอื่น เขารวยเวียกรวยงาน สภาพ สภาพครอบครัวข่อย เนาะไผจะคือ ไผจะคือพวกอัน รวยแต่คำป้อยคำด่ารวย แต่สารแหน่เรื่องชาวบ้านนะพี่น้อง จนบ่มีเวลา ดูแลเจ้าของบ่มีเวลาดูแลครอบครัวตัวเองอะนะพี่น้องค่ะ ม่วนเด้อเนาะได้สดกันม่วนเนาะจ้าเนาะโอ้ดีใจนำเด้อจ้า อ่าสิเฮ็ดหยังกับฟ้าวเด้อจ้าฟ้าวเฮ็ดฟ้าวเฮ็ด ฟ้าวเฮ็ดฟ้าวทำ อืมท่านนี่ก็สิฟ้าวเฮ็ดฟ้าวทำคือกัน ฟ้าวหาเงินทำมาหาแดกเลี้ยงตัวเองเด้อทางนี้ค่ะพี่น้องค่ะ บ่มีผู้ใดมาหาเลี้ยงได้พี่น้อง มีหยังคั่วก็คั่วอะไรก็คั่วไปเลยเด้อพี่น้องเด้อสมัยนี้ ผู้ใดฟ้าวเฮ็ดฟ้าวทำหาเงินหาคำเด้อพี่น้องเด้อตายไปสิบ่ได้ใส่เงินใส่คำเด้ อืมอย่าสุภากันฟ้าวด่าคนหลาย เออ สภาพคนรวยสโอ้โห นะอืมคนรวยเออรวยก็รวยสาธุ ขอให้ชาตินี้ฉันใดขอให้ข้าพเจ้า ได้รวยจริง ได้ได้จับเงินก้อน ได้จับเงินแสน ให้ทิศทางการเงินเปิดทั้งซ้ายทั้งขวาทั้งหน้าและทั้งหลังเนาะพี่น้องเนาะทั้งใต้และเทิงเหนือ ส่วนผู้ใดคิดร้ายต่อครอบครัวข้าพเจ้ากะ ผู้ใดคิดแนวใดก็ให้ได้แนวนั้นเด้อจ้ะให้มันสมพร ปากมันเด้อพี่น้องเด้อ อืม มื้อนี้วันที่สามสิบเอ็ดเด้อพี่น้องเด้อ วันนี้วันที่สามสิบเอ็ดปูเสือกันนอนถ่ายังเนาะถ่าแล้วบ่จะได้ยังได้ผลยังบ่เนาะ อืม ทางนี้ก็คือมาย่านแท้บาดนี้ อ่า เส้นงามขาล่วงเป็นแถบๆอยู่เส้นงามขาข่อยก็ได้ ย่านแห้งว่าซั่นซะ อืม กลัวจังเลยพี่น้องกลัวอำนาจ อืมอำนาจอ่าเคินอย่างไร อำนาจพวกเศษอัน เศษขยะโซโซเชียลนะ เออ อีพวกเศษขยะโซเชียลเนาะ อืมหาเรื่องหาราวหาเว่าไปสติทอแดนใส่เรื่องใส่ไฟ โอ้ตายตาย วันวันๆคงไม่ได้ทำอะไรแหละเนาะ ชีวิตนี้ไม่ต้องทำมาหาแดก อ่า ขี้เกียจสภาพยาจก แต่อยากอยากอยากมีขี้ข้า อยากมีขี้ข้าว่าสั่นพี่น้อง อืม คนเฮาเนาะ ถ้ามีขี้ข้าไว้ให้ใช้มันก็ดี เออ มันดีกว่าบ่มีขี้ข้าไว้ให้ใช้ การที่มึงจะมีขี้ข้าไว้ให้ใช้น่ะนะ เออ ถ้ามึงบ่มีเงินให้มัน มันก็บ่ยอมเป็นขี้ข้าดอกว่าพื้นคนเด้อนี่ เออไผก็แล้วแต่คนสมัยนี้นะ เดี๋ยวจะพูดให้ฟัง เออ กูนี่ก็ผู้หนึ่ง สิบอกไว้ให้ซะ เออ กูนี่ก็คนหนึ่งนะคะ ถ้าไม่มีเงินให้กู กูก็ไม่ยอมเป็นขี้ข้าให้ใครง่ายๆ <laughs> แม่นบ่ละเออ แม่นบ่โอ้ย มันคือมาเหลื่อมหูเหลื่อมตาแท้วะอืม นะ การเป็นขี้ข้าคนนี่มันต้องมีเงินให้เขา มันจึงถึงจะยอมทุกสิ่งทุกอย่าง ก็คือการกับรับจ้างด่าแหละ อืม เหมือนกันกับรับจ้างด่าชาวบ้านนั่นแหละ อืม ถ้าบ่มีผล ถ้าบ่มีประโยชน์ มันสิด่าไปเพื่ออะไร ไม่ต้องพูดว่าไม่ได้สร้างรายได้ รวยมากว่าไม่ต้องพูด บ่มีใครเห็นเงินนำมึง เออบ่มีผู้ใดเห็นสมบัตินำพวกมึง นะ สิบอกไว้ให้ ไม่มีใครเห็นสมบัติกับพวกมึง ที่พวกมึงมานั่งอวดรวยกันน่ะ เออ คือกูนี่ขี้ข้าหรือยาจกอิหยังสู้ก็เห็นบัด สภาพบ่อนอยู่บ่อนนอนกูเป็นอะไรกูถ่ายให้เบิ่งเลย กูไม่ได้อายว่าซั่นซะ เออ กูมีอะไรกูก็ถ่ายให้ดูหมด เออ กูมีเงินไปซื้อข้าวสารกูก็ถ่ายให้ดู อืม กูสิบอกว่าให้ซะไผจะคือพวกมึงนั่น อยู่แต่ในฮูนั่น เก่งนักเก่งหนา พากันออกมาเลยพากันเอาหนังหนานะออกมาให้กูเบิ่งแน่ กูอยากเห็น เออ วันวันๆนั่งด่ากูน่ะ อืม ออกมาให้กูเบิ่งแน่ เออ มือมือสร้างแต่เรื่องสร้างแต่ราว ไปหามา คนใดสิมายึดบ้านหลังนี่ค่ะ ไปหามาให้กูเบิ่งดู ไปหามาไผสิมายึดเฮือนหลังนี่หั่น ผู้ใดเป็นเจ้าของเฮือนนั่น ไปหามา เออ มายึดบ้านกูนะไปหามาค่ะ กูอยากเห็นเจ้าของบ้าน อืม กูอยากเห็นอยากเห็นนะ อืม ไปหามาเด้อ มายึดเอาไว้ไว้นี่มึงฟ้าวมายึดนี่ นี่ฟ้าวมายึดนี่ฟ้าวมายึดฟ้าวเร็วๆฟ้าวเร็วๆฟ้าวเร็วๆนี่ นี่ฟ้าว อืม นะฟ้าวมายึด อืม บอกมาผู้ใดมันมาซื้อเฮือนซื้อดินซื้อซ่านกูนะ อืม มาหยุดไว้ไว้ อยากได้ยังกับมาเอาในเนี่ย เออ ต้องมีไม้มาได้ อืม เดี๋ยวสุมาแต่ <laughs> ฮู้นะว่าอิหยังสิเกิดขึ้น สู้อย่าพากันเก่งกว่าคนอื่นหลาย นะ กูอยู่ของกูดีๆแล้วก็สรรหาเว้าหันเว้านี่สรรหาเว้าแต่คำบดีใส่กับครอบครัวกูนี่ เฮือนดินเฮือนซานกูที่ดินที่ดอนกูกูสิขายมันกับสิทธิ์ของกู กูไม่ได้ไปเอาของผู้ใดมาขายกูสิบอกไว้ให้ซะเด้อ เออ กูสิแบ่งขายหรือกูบ่แบ่งขายถ้าสู้บ่มีปัญญาสู้กับหุบปากให้คนที่เขามีปัญญาน่ะซื้อกู เด้อ กูสิบอกสู้ไว้ซะ ให้สู้น่ะมีเฮือนมีซานไปซื้อของเจ้าของน่ะก่อนก่อนที่จะมานั่งดูถูกกูน่ะ กูสิบอกไว้ให้กูสิไปเก็บฟืนมาดังไฟมันก็เรื่องของกูกูสิใช้ชีวิตอยู่แบบนั้นก็เรื่องของกู นะ เออ สูบ่ได้มาหาเงินส่งให้กูกินกูสิบอกว่าให้กูสิฝากบอกพวกมึงซะสมองหมาทั้งหลายสูนั่น เออกูบ่อยากด่าสูนะกูบอกแล้วนะว่ากูบ่อยากด่า เออ และอย่ามาใส่คำดูถูกกูให้มันมากเกินไปนัก อืม กูสิมีแดกหรือบ่มีแดกกูก็อยู่ของกูครอบครัวกูหาแดกกันเอง เออกูบ่ได้ไปง่อยหัวสูแดกกูบ่ได้ไปง่อยสู่บนหลังคาเฮือนสู กูสิบอกไว้ให้ซะ สูอยากเบิ่งกะเบิ่งคลิปกูสูบ่อยากเบิ่งกะผ่านอันใดมันดีอันใดมันงามสำหรับสูสูก็ไปหาเบิ่ง อันใดเบิ่งแล้วหกหูหกตาสูก็อย่ามาเบิ่งเบิ่งแล้วฟื้นใจจิตใจสูสูก็อย่ามาเบิ่ง เออ นะ กูเฮ็ดคลิปกูมื้อนี่กูก็เฮ็ดไปกูมีหยังแดกกูก็แดกไปกูมีหมูหุงตำกูก็ตำกูมีหน่อไม้แกงกูก็กิน เออ กูบ่ได้อยู่ในฐานะเศรษฐีหีรวยคือสูนั่น รวยคุ้ยกันนะอืม นะ วันวันให้ผัวหาเลี้ยงหาแดกนะให้ผัวหาเลี้ยงแดกนั่น เออ อันนี้เว่าเฉพาะที่มันเว่าใส่ข่อยเด้อบ่ได้ว่าภาพรวมเด้อ เออสิบอกไปให้ซะ เอาชีวิตพวกมึงนั่นให้มันได้ดีกว่าคนอื่นเขาก่อนที่พวกมึงสิมานั่งบุรีด่าตากูว่าให้กูแก่ว่าให้กูเฒ่านั่น เออสักวันพวกมึงก็ต้องเฒ่าก็ต้องงานพอถึงเวลาพวกมึงก็ต้องตาย เออ คนเฮามันมีเกิดมันก็ต้องมีตายมีรวยก็ต้องมีจน อืมมันบ่มีผู้ใดดอกสิรวยไปเบิด บางคนเขารวยเป็นหมื่นหมื่นล้านเขากลับมาจนก็ยังมีบางคนไม่มีอะไรเลย กลับเขาเป็นมหาเศรษฐีก็มี อืมกูสิบอกไว้ให้ซะ เออคือกูนี่สิไปเป้าเปรียบเทียบเสพซักกับคนรวยกูมันก็แค่คนหาเช้ากินค่ำ เออรายได้บ่มีอยู่น้ำลูกน้ำผัว บ่ได้เฮ็ดหยัง เออ อันใดมันสิประหยัดก็หาเอาเลย อยู่หลายคนก็ต้องประหยัด สูสิให้กูมาใส่เงินฟุ่มเฟือยคือสมัยกูอยู่กับผัวกูสองคนบ่ มันก็เป็นไปไม่ได้ คำว่าขี้ข้านะกูสิบอกไว้ให้นะ เอาไว้ใส่กับครอบครัวสูเอง ครอบครัวกูบ่มีผู้ใดเป็นขี้ข้าไผ ต่างคนต่างซอยเหลือซึ่งกันและกัน นางคิงหรือบ่าวข้อมาอยู่นำข่อยก็เป็นพี่เป็นน้องบ่แม่นคนอื่น อย่ามาใช้คำว่าขี้ข้ากับเขา อืมข่อยฮักเขาเขาก็อยู่นำข่อยได้ เขาฮักข่อยเขาต้องอยู่นำข่อยแม่นบ่ ถ้าข่อยบ่ดีเขาจะอยู่นำข่อยได้จังใด ถามแน่ สูจะมาใส่คำว่าขี้ข้า กูเกิดมากูบ่เคยได้ยินดอก กูบ่ได้เคยได้ยินว่า การไปอยู่กับคนแล้วมานั่งขาขึ้นห้างไกวห้าง ให้เจ้าของบ้านเขาทำมาหาแดกให้กิน บ่มี มีแต่ได้ยินว่าอยู่บ้านท่านอย่านิ่งเดียวดาย ปั้นวัวปั้นควายให้ลูกท่านเล่น กูก็ได้ยินมาแต่แบบนี้ อืม นะ คำว่าอยากมีขี้ข้า เออ กูก็อยากมีแหละถ้ากูรวยกูก็ต้องมีสักวัน เออ แต่ถ้ากูบ่รวยกูก็อยู่แบบนี้แหละ เออ ถ้ากูเป็นคนรวยกูก็ต้องจ้างขี้ข้าว่าซั่นซะ เออ แต่อันนี้กับพี่กับน้องกูอย่ามาใช้คำว่าขี้ข้า ครอบครัวกูญาติพี่น้องผัวกูแล้วก็ลูกหลานกูเอง กูไม่ได้ใช้คนอื่น เข้าใจนะ เออ เขามาอยู่กับกูเขาก็ต้องกินต้องใช้อยู่กับกู เออ เขาไม่ได้ไปใส่เงินสู สูเข้าใจบ่ เออ บ้านกูจะถูกยึดหรือบ่ถูกยึดมันก็เรื่องของกู สูอย่าสาระแน อ่ะเรื่องว่าเป็นความจริงอย่าสาระแน กูสิบอกไว้ให้ เออ นะ อย่าเอามาพูดเรื่องที่มันไม่ใช่เรื่องจริงน่ะ เออ กูจะแบ่งที่ดินขายหรือไม่แบ่งขายมันก็เรื่องของกู ถ้าพวกมึงมีปัญญาพวกมึงก็มาซื้อเอา เออ ถ้าไม่มีปัญญาก็หุบปากไม่ต้องพูดว่าให้ฟรีๆยังไม่เอาไม่มีใครให้หนังหน้ามึงฟรีๆหรอก กูจะบอกไว้ให้ เออ เกิดมาชาตินี่บ่มีดอกผู้ใดสิมายกเงินให้ฟรีๆยกเคลื่อนให้ฟรีๆราคาเป็นล้านสองล้านน่ะ มันบ่มีดอกกูสิบอกไว้ให้ซะ เออ นะ อย่ามาพูดว่าสมอันสุสานมึงอะให้ฟรีๆยังไม่เอาเลยบ่มีปัญญาซื้อเอาก็ว่าแน่ อืม นะ สุสานกูนี่แสนจะอบอุ่น เออ แสนจะมีความสุข เออ ไม่ได้รวยเหมือนคนอื่นเขา แต่ก็มีทุกอย่าง อืม ไม่ได้รวยคือคนอื่นเขาไม่ได้มีหยังคือคนอื่นเขา แต่ก็มีครบทุกอย่างไม่ได้ขาดแคลนสุสานกูเนาะ สุสานกูมีข้าวมากิน มีหมักพริกปลาแดกแป้งนัวกินคือชาวบ้านเขามีเก้าอี้นั่ง มีโซฟานั่ง มีแอร์นอน มีน้ำประปาใส่ มีไฟฟ้าให้ใช้ ตรงไหนที่ว่าขาดบกพร่อง ตรงไหนกูถามสุแน่ เออ สุสานกูนี่ มีพื้นที่ใช้สอยให้ทำกิน อยากจะทำก็ทำ ไม่อยากทำก็เรื่องของกู เพราะว่าบ้านกูเอง เออ มีรถให้ขับไปตลาด อืม นะ พวกมึงเองนะตั้งชื่อให้กูอีคนรวยสาธุ ขอให้โอ้ย เออให้กูรวยสมใจอยากคือสิกัดแตกตายว่าสั่นซะขนาดกูอยู่ในสภาพแบบนี้ก็ยังยังเว่าให้กูนะหากขนาดกูอยู่แบบนี้นะ เออ มันจะไปอยู่ประเทศลาวแล้วมันซื้อที่ไปอยู่ประเทศลาวแล้วมันจะไปสร้างกระต๊อบอยู่กูสิสร้างกระต๊อบอยู่หรือกูบ่สร้างกระต๊อบอยู่กูก็บ่ได้ไปสร้างบนหัวพวกมึง จำสกโลกเน่าๆไว้เลย อย่าไปนั่งนินทากูกูบอกนะ เอออย่าพากันจับกลุ่มมานั่งนินทากูเข้าใจไว้ด้วยนะ เออ มึงไม่ได้หาให้กูกิน กูบอกไว้เลย เออ ต่อให้กูอยู่บ้านหลังเล็กอยู่บ้านหลังใหญ่กูก็ไม่ได้ไปขอใครกิน อืม เอฟ ซี ให้กูก็ให้ด้วยใจให้ด้วยรักให้ด้วยอยากให้ กูก็บ่เคยขอ เอฟ ซี กูสิบอกไว้ให้เด้อ อ่า กูบ่เคยเอ่ยปากขอแม้แต่นิดเดียว ซึ่งผู้ใหญ่ใจดีที่ผ่านมาที่เคยให้กูกูก็บ่เคยเอ่ยปากขอเพิ่น นี่คือโซฟานี่ เออเพิ่นก็เต็มใจซื้อให้นี่ อืม คือโต๊ะกับข้าวนะเพิ่นก็เต็มใจซื้อให้ เข้าใจไว้ด้วย เออ ไม่ว่าอะไรก็แล้วแต่ของในบ้านที่ผู้ใหญ่ซื้อให้กูน่ะคือเพิ่นเต็มใจให้ กูบ่เคยไปเอ่ยปากขอแม้แต่ครั้งเดียว สิบอกไว้ให้ซะ เออ ถ้ากูขอหาติโอ้ยกูแห้งได้หลายกูนี่ อืมถ้าแม่นกูอยากขออยากได้ของคนนั่น เออบ่อึดแต่ผู้สิเสนอให้ถ้ากูอยากได้นั่น ถ้ากูต้องการความช่วยเหลือจาก เอฟ ซี เด้อกูสิบอกไว้ให้ซะ เออถ้ากูยอมเอาศักดิ์ศรีกูลดลงไปอันเอาศักดิ์ศรีกูแบบว่า ลดศักดิ์ศรีตัวเองน่ะยอมขอคนกินน่ะ บ่อึดแต่ผู้สิให้กู อืม เข้าใจไว้ด้วยและก็เรื่องกูยืมเงินนี่ยืมเงินสินนี่ มันไม่ใช่เรื่องอะไรของพวกมึงกูสิบอกไว้ให้ซะเด้อ กูยืมกูก็ใช้ กูไม่เคยหนีหนี้ถึงกูจะเป็นหนี้กูก็มีปัญญาใช้ เออกูสิบอกไว้ให้ซะ คนที่ให้ให้กูยืมเขาก็คิดว่ากูมีปัญญาใช้เขาเขาถึงให้ เข้าใจนะ อืม คนยืมหนี้ยืมสินมีเครดิตถึงเอาได้ไม่มีเครดิตเขาไม่ให้ค่ะไม่ว่ามึงจะเอาอะไรก็แล้วแต่ไม่ว่ามึงจะดาวน์รถไม่ว่ามึงจะดาวน์มอเตอร์ไซค์รถยนต์มอเตอร์ไซค์ ถ้ามึงไม่มีเครดิตเขาก็ไม่ให้มึงดาวน์มึงจำสกโลกไว้ด้วยพวกมึงน่ะ เออมึงอย่าคิดว่าฟรีดาวน์แล้วมึงจะออกมาฟรีดาวน์ง่ายๆนะถ้าเครดิตมึงไม่ดีพอนะเขาจะให้มึงน่ะ นะจ๊ะมึงอย่ามานั่งดูถูกคนที่เขาผ่อนบ้านคนที่เขาผ่อนรถอย่ามานั่งดูถูกคนผ่อนบ้านผ่อนรถ คิดซะว่าเขามีความสามารถทุกวันนี้ถ้าไม่มี ถ้าไม่มีหนี้ก็ไม่ได้ของเข้าบ้านเพราะว่าเราไม่ได้เกิดมาเป็นคนรวย เออ อยากได้ของก็ต้องผ่อน เออ ไม่ยังก็แล้วแต่ เพราะว่าหยัง เพราะว่าเฮาบ่แม่นคนรวย เข้าใจบ่ อืม เฮาเกิดมาจน เฮาอยากได้ของเฮาก็ต้องผ่อน ดาวก็ช่างแม่งมัน เพราะเฮาหาเอง น้ำพักน้ำแรงเฮาเอง เฮาบ่ได้ไปเอาของผู้ใด เข้าใจบ่ มันภูมิใจ เออ คนที่เพิ่นรวยเพิ่นซื้อหยังเพิ่นซื้อเงินสดอันน่ะคือเพิ่นเก่งเพิ่นรวย พื้นฐานเพิ่นมาดี เข้าใจนะจ๊ะ เออพอแล้วนะข้านเบ้า ถามมาด่ากูนะ มาด่าเยอะๆ มาเยอะๆ กูจะได้มีคลิปตอบพวกมึง มาด่าเยอะๆ เออ กูชอบ เออ สิเฮ็ดหยังเฝ้าเฮ็ด เฝ้าสร้างเนื้อสร้างโตผู้ใดก็ได้ อย่ามามุกมู่กับครอบครัวคนอื่นเขา เอาชีวิตเจ้าของนะให้มันดีกว่าคนอื่นเขาก่อนที่จะมานั่งนินทาคนอื่นเขา เออ มิตรกลุ่มพวกมึงเองนะย่องกันเองนะกูสิบอกว่าให้ซะเด้อ เออซ้ำนี่แหละ ไปแล้ว อืม มีปัญหามาด่าเดี๋ยวกูด่ากลับ กูสิบอกไว้ให้